แต่กันแล้วครับเมื่อวานนี้โอ้โหเป็นไงบ้างครับ3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมา2แล้วก็จางไป1ครับแต่ในครอบครัวแล้วครับก็แตกกันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น 10K ที่วางไว้2ตัวนะครับแล้วก็ชุดตรงกลาง1ชุดครับรวมถึงตัวแถมครับที่วางให้ครอบครัวนะครับก็มาครบเลยพี่ในหนึ่งครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันตัวแถมในครอบครัวเนี่ยก็แตกกันมา6วันติดๆแล้วนะครับหรือว่าพี่นะครับที่ได้แนวทางมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ดันเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์ก่อนครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับไม่เลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับไปที่กระชับมิตรทีมชาติครับคู่ระหว่างด้านเดนมาร์กครับวันนี้เปิดบ้านด้านสวีเดนครับคู่นี้ครับเรียกเชียร์เป็นเจ้าบ้านเดนมาร์กได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอมา10เกมหลังสุดเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาครับเจอมานัดล่าสุดครับในปี 2020 ครับก็เป็นฝ่ายด้านเดนมาร์กครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง2-0เลยแล้ววันนี้ครับเดนมาร์กครับได้เล่นในถิ่นตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าแน่นอนครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว4เกมติดครับแต่ต่างจากด้านสวีเดนครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับเกมเยือนครับนัดล่าสุดครับก็บุกไปแพ้กับโปรตุเกสมาถึง5-2เลยและบวกกับกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางเดนมาร์กแบบเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเดนมาร์กครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เดนมาร์กได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านฝรั่งเศสครับวันนี้เปิดบ้านด้านลักเซมเบิร์กครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์หลังเจ้าบ้านฝรั่งเศสได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคุณภาพทีมเนี่ยฝรั่งเศสครับดูดีแบบเห็นได้ชัดเลยถ้าวัดกันด้วยเรื่องฟอร์มครับผมจะมองว่าฝรั่งเศสครับเป็นต่ออยู่เห็นเห็นครับแต่ต่างจากหน้าลักเซมเบิร์กครับฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าไม่ดีซะเลยครับก็ไม่ชนะใครมาแล้ว6เกมติดทุกรายการครับและกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางฝรั่งเศสแบบเห็นได้ชัดเลยวันนี้ครับผมเชื่อว่าฝรั่งเศสครับลูกแรกมาไวครับไปลุ้นเม็ดที่2ได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ฝรั่งเศสได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสัก50ดวงละกันตัวแถมในครอบครัวเนี่ยก็แตกมา6วันติดๆแล้วนะครับสรุป2ทีมวันนี้ครับชอบทางด้านเดนมาร์กแล้วก็ฝรั่งเศสครับจัดให้2คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้แนวทางเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ